ดาว นี่แกกล้าพายหมอนี่เข้ามาในบ้านเลยเหรอ ฉันบอกมาแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาว ออกไปจากบ้านฉันนะ บอกให้ออกไป
พ่อ
ลงไป
ถ้าพ่อจะทำอ่ะพ่อทำหนูดีกว่าค่ะหนูรักเขา
อยู่ไม่รักหนี
พ่อ
ที่ฉันบอกฉันเตือนแกเนี่ยไม่เคยเข้าหัวกันเลยใช่ไหมฮะ ว่าไอ้คนไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนี้เนี่ย มันไม่ทำให้ชีวิตแกดีขึ้นหรอก
พ่อครับ
ใครพ่อแก
พ่อครับ ถึงตอนนี้ผมยังไม่มีอะไร แต่ เราสองคนรักกันมากนะครับพ่อ
รักงั้นเหรอ ถ้าแกรักลูกสาวฉันจริงเนี่ย ปล่อยลูกสาวฉันไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้
พ่อครับ พ่อเห็นใจพวกเราสองคนเถอะนะครับ ผมสัญญาว่า จะดูแลดาวเป็นอย่างดีครับพ่อ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
พี่ดาวฉันว่าพี่สองคนกลับไปก่อนเถอะ รอพ่อใจเย็นกว่านี้แล้วค่อยกลับมาคุยกับพ่อนะ
ได้ ต่อไปเนี้ย หนูจะไม่กลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ไปกันเถอะม่อน
ถ้าแกกล้าออกไปแม้แต่ก้าวเดียวอย่ามาเรียกฉันว่าพ่อ
พ่อ หนูว่าพ่อก็พูดกับพี่ดาวแรงเกินไปนะ
แค่นี้มันยังน้อยไป ปล่อยมันอวดดีไปเถอะ แกก็เหมือนกัน อย่าทำแบบพี่สาวแก
ดาว วันนี้วันเกิดดาว เราไปกินร้านบ้านมอนกันไหม
อืม ฉันว่าเราเก็บเงินไว้สร้างอนาคตด้วยกันดีกว่านะ ช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด
โถดาว วันนี้วันสำคัญของดาวทั้งทีอะ เรื่องเก็บเงินเนี่ยเอาไว้ค่อยเก็บก็ได้
ก็ได้ แต่ว่าฉันอยากกินส้มตำอ่ะ พี่พาฉันไปกินส้มตำหน่อยสิ ของโปรดเลยนะ
ได้เลยพี่พาไป เอ๊ะจึ้ง
ทีนี้
เอ๊ะระวังล้มค่อยๆเดิน
ฉันจะกินสามครกเลย
ได้ดาวอยากกินอะไรก็สั่งเลย
แอม นี่แต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
ฉันว่าฉันจะไปเยี่ยมพี่ดาวอ่ะพ่อไปด้วยกันไหม
ไม่
พ่อ นี่พ่อยังไม่หายโกรธพี่ดาวอีกเหรอนี่มันก็ผ่านไปตั้ง2 ปีแล้วนะ แล้ววันนี้อ่ะก็วันเกิดพี่ดาวด้วย เราไปอวยพรวันเกิดพี่ดาวด้วยกันไหม
ไม่ แต่อยากไปก็ไปคนเดียวครับ
แน่ใจนะว่าพ่อจะไม่ไปด้วยกันน่ะ ไหนว่าไม่ไปไงพ่อ
ก็ ทางมันไกลแกขับรถคนเดียวพ่อเป็นห่วง
แล้วนั่นถุงอะไรน่ะ
เปล่า แบม เพราะว่าบ้านโทรมขนาดนี้เนี่ย ไม่มีใครอยู่หรอกเรากลับกันเถอะ
พ่อไหนๆก็มาถึงแล้วอ่ะลงไปหาพี่ดาวหน่อยเถอะ พี่ดาว พี่ดาว อ้าวแล้วพี่เมินล่ะ
พี่เมิ่น พี่เมิ่นเขาทำสวนอยู่หลังบ้านอ่ะ พ่อ นี่พ่อจะทำอะไรอ่ะพ่อ
พี่ดาว ปล่อยพ่อไปเถอะ
พ่อ
ตั้งแต่แม่ดาวเขาเสียไป ฉันก็เลี้ยงดูลูกสาวฉันมาอย่างดีตลอด ไหนแกเคยสัญญาไง ว่าจะเลี้ยงดูลูกสาวฉันอย่างดี เนี่ยเหรอ ชีวิตที่สุขสบายของแกฮะ
ผมขอโทษนะครับพ่อ ทุกวันนี้ผมพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นอยู่นะครับ
ความพยายามอย่างเดียวนะ มันไม่พอหรอก อ่ะในนี้เนี่ยมีเงินสดอยู่5 ล้าน เอาไปตั้งตัวซะ ฉันไม่อยากเห็นลูกสาวฉันอยู่ในสภาพแบบนี้
ครับพ่อ
ต่อไปก็ดูแลลูกสาวพ่อให้ดีๆล่ะ
ครับพ่อ
แอม กลับบ้านเราเถอะ
พ่อคะ
ดาว กลับไปเยี่ยมบ้านบ้างนะลูก ยินดีต้อนรับเสมอ พ่อรักหนูลูก